ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด ห้า เก้า แปด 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 สอบถามกันได้เลยและก็ขอบคุณมวยทูเดย์ครบเครื่องทุกเรื่องของวงการมวยต้องมวยทูเดย์เหลียงเซินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองรองใจชายโดย พลัสเบล่าไทยแลนด์จำกัดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ คอร์ดี้พลัสนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเช่าผสมมัลติวิตามินตรารอยัลคอร์ดี้พลัสโดยบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัดวันของโอมจำหน่ายโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกแบรนด์ขายปลีกราคาส่งทั่วประเทศโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า สอง แปด สอง สี่ โดยอม เอ็ม บี เค
ตามต่อบนเวทียกที่สองเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ครับ ซ้ายนครกับทางด้านของขาวพองหมัดหนึ่งสองมา ได้แล้วครับถึงอาวุธแล้ว ไม่ต้องบิวแล้วครับอย่างนี้ไม่ต้องเร่ง เปิดเกมขยับเข้าหาดักแทงด้วยเข่าขวาและดันออกไป อ่า ไม่มีใครยอมใครครับ อ่าทางด้านขาวพองแหมกาดมวยนี่แบบทรงแบบมวยโบราณเลยครับ
นี่ครับ ประสบการณ์สูงมากๆนะครับ สายนครพยายามจะเดินช่วงหมัดครับโดนแข้งเอาเตะซ้ายหลุดอ้าวยุ่งเลยนะครับแบบนี้ครับมีแผลแตกเลือดซิบๆนะครับเปลือกคิ้วฝั่งขวาด้วยครับทางด้านของสายนครงัดศอกขวาไปพยายามจะเรียกเลือดคืนครับงัดศอกขวาไปอีกทีหนึ่งโอ้โหแพรวๆเหลือเกินครับขาวผ่อง
นั่นแหละครับยักคิ้วเหลียวตาท้าทายเชิญชวนรุ่นน้อง เนี่ยครับโอ้ยหมัดซ้ายไม่โดนครับเงื้อมาจากสามพรานนครปฐม อ่าขยับเข้าไป ไม่เป็นไรครับสร้างจังหวะกันใหม่เส้นทางยังอีกยาวไกลโอ้ยหมัดซ้าย อ่าเนี่ยครับแข้งซ้ายหวดคืนมาหนักหนักแรงแรงทั้งสิ้นเลยครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น แม่สายด้วยกันสายนครแดงน้ำเงินขาวผ่อง ชื่อขาวผ่องนี่ตัวจะดำทั้งทุกทีอ่ะนะอ้าวแม่แม้กระทั่งสมิงขาวอ้าวไม่ต้องห่วงเลย
โอ้โหแทงขวาครับแบบไม่ต้องจับนะครับ โอ้แพลวๆเหลือเกินครับ อึดอัดเลยนะครับตอนนี้สายนครยังหาตัวขาวผ่องไม่เจอครับ แม่ขาวผ่องอยู่ไหนครับ ขาวผ่องอยู่ไหนครับขยับเข้าไปขยับเข้าไปหมัดซ้ายขวาไม่ถึงครับเอาเจอศอกซ้าย
อ่า อ่า จะติดถึงตัวได้ไหมครับทางด้านของสายนครแม่เงียบมาดูครับ โอ้โหเต็มโชว์เหมือนกันทางด้านของขาวพอง ลูกพ่อพญาเสือครับนักชกจากค่ายพลรเก้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานของทางราชการแหละครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของกีฬาครับ
แม่โอ้โหเดี๋ยวเอาแทงไป ขาวผ่องโอ้โหดุ้ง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 แล้วโอ้เรียบร้อยเลยโอ้โหไปรับทำไมไปรับทำไม
โอ้เนี่ยครับซอยยิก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 แล้วก็ได้น้ำหนักครับโอ้ยเอาละครับยุ่งเลยนะครับ ขาวผ่องแทงเข่าขวามาอีกทีนึงแทงขวามาไม่ไหวแล้วมั้งครับแบบนี้ครับซ้ายนครครับโอ้โห หน้าคว่ำไปเลยครับ เนี่ยครับ เก๋าครับ พญาเสือครับดูภาพใช้ครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับแทงเต็มยุ้งข้าวครับโอ้ตั้งแขนแล้วแล้วเสียบครับเนี่ยครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเก๋าเหลือเกินครับ เสียบขวาเสียบซ้ายครับแทงนี่ครับลูกคาบดอกเล็กน้อยแต่ว่าเสียบขวานี่เต็มยุ้งข้าวครับ แล้วก็หน้าคว่ำไปครับ โอ้โหซ้ายนครนายกหนุ่มศาลายาครับโอ้โหเนี่ยครับเสียบขวาเสียบซ้ายครับ
อืมนั่นแหละครับโดนเข้าไปเต็มๆครับเข้าขวาดอกนี้ครับนั่นแหละครับออกอาการได้เห็นแล้วนะครับโอ้โหและสุดท้ายบอกว่าดุแล้วนะครับ มวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับชูมือเรียบร้อยครับขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือครับ นักชกวัยยี่สิบแปดปีจากค่ายพลรเก้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ่ะบนเวทีรับรางวัลพิเศษกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูช็อตเด็ด